ขี้นกนี่ว่าแต่ว่า ขี้นกนี่ว่าแต่ว่าเพียงหัวเข่าพุ้นละมั้ง นั่น บินพึบๆ อยู่เทิงๆ ย้านมึงตายเทิง มันลาบแซ่บมันบ่เหลือดอก ปู้น กองขี้นกเบ้ ตายต่อกูกับอีขันมื้อนี้ โอ้ย อยู่ทางเทิงโต๊ะพุ้นก็มี พุ้นโตเพิ่น อืดๆ อืดๆ อยู่เทิงๆ ยังทันทำความสะอาดอยู่ เฝ้าขึ้นไปเถอะ บ่ไหวละ ป้าขันกวาดงอกๆ อันนี้เฮ็ดไปแล้วเด้อเบ้นี่ เบิ่งเบิ่ง นี่กองอยู่ตาราง ถ้านั่งลงก็สิประมาณเพียงคอพุ้นแหละ หามออกไปติดเครื่องบ้านได้ทั้ง อันนี้เฮ็ดออกแล้ว มีซากศพพร้อมเด้ ซากศพนกพิราบ พุ้น บินพึบๆ อยู่ทางเทิง เฮ็ดออกแล้วนี่ ห้องนี้ติ มีซากศพอยู่สองศพ ห้องนี้บ่มีซากศพ มีแต่ปีกกับขี้ ขี้กองท่วมหลังตีนพุ้นละ อันนี้เฮ็ดออก สิให้มันสะอาด คือล้างก็บ่แม่นแล้ว ป้าขัน ห้องนี้ติ กวาดหายใจบ่ออกเลย ยามกวาด ห้องนอนนี่ก็ได้ เฮ็ดแล้ว นี่เฮ็ดแล้วเด้ ไปสะอาดซ้ำ ใส่โตเพิ่นเด้ขัน โตมันบินยังๆ อยู่ไสบางหนึ่ง สองโตนะ มันบ่ยอมไปไสเลย บินอยู่เทิงหลังคาบ่เนาะ สงสัยขึ้นไปเทิงหลังคา ฮังก็มี พุ้นเบ้ ฮังมัน ฮังนกพิราบ นั่นน่ะ ฮังมัน พุ้น พุ้น เต็มไปแล้ว พุ้น พุ้น เนี่ยฮังมัน ไข่มันจะมีได้อยู่เทิง เพราะแม่มันบ่ไปไสเลย